ข้าวปุ้นซาวค่ะ สดๆเลย ผักก็มี รอนิดนึงแล้วค่อยเอาขึ้นเนาะ ผักลวกนะคะ ผักลวก นี่เพิ่นกำลังสิเอาขึ้นแล้ว นี่ผักสดๆเอาขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็เอามาล้างน้ำค่ะ อุ้ยสะออนเนาะ อุ้ยเส้นเหนียวนุ่มเด้อค่ะร้านนี้ <laughs> แซ่บเด้อ ปลาร้าก็หอมค่ะ อืม สำคัญด้วยเนาะปลาร้าเนาะ อุ้ยใหม่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ พร้อมแล้วเด้อ พร้อมแล้วก็ใส่พริก ใส่หอมนะคะ ใส่พริก ใส่อ่า ต่างๆ ปลาร้ามีสองอย่าง แต่ว่าของเราใส่ถุงค่ะ เรียบร้อยแล้วนะไปกินที่บ้านค่ะ บ๊ายบายค่ะ อุ้ยเสียง เสียง เสียงใครเอ่ย ได้ยินเสียงใครเอ่ย ปะกลับบ้านได้แล้วปะ กลับบ้านได้แล้วค่ะ ไปกินที่บ้านเรา สิ่งที่เราได้มานะคะ นี่คือ ข้าวปุ้นซาวซื้อเป็นถุงเป็นถุงนี้นะคะ นี่ ข้าวปุ้นซาว อันนี้จะเป็นผัก ผักนะคะ ผักลวก อืม โอเค แล้วก็แม่เหมียวจะไปอ่าเก็บผักหญ้ามากินกับข้าวปุ้นซาวแซ่บๆนะคะ เราก็จัดมาห้าถุงเลยแบบแน่นๆเลยค่ะ
ใบไม้
อ่า
จานใบไม้
โอเคค่ะ
มันเป็นเสียง
อาใส่ผักไหมเอามาใส่ผักไหม
ฮะ
เอาอาจารย์นั้นมาใส่
ทั่วมาเธอเมื่อนั้นตัวมันกินกับข้าวปุ้น
เดินนู้จะเอาใส่ตัวนี้อ่ะ โอเคอันนี้ใส่ผัก
ซื้อเฮ็ดอีหยังผัก
อืม ผักจะกินถั่วงอก กินถั่วงอกนะคะ
อุ้ย น้ำ กินด้วย
โอ้โอ
หนูก็จะปรุงไม่เผ็ดเลย
มีถั่วนอกกับ
เลยนะ
นี่ นี่ไง นอกนั้นเราก็จะไปเก็บผักค่ะ โอเค เก็บผักก่อน เราจะมาเก็บผักไปกินกับข้าวปุ้นซาวนะคะทุกคน อันนี้ต้นใหญ่เลย นี่ค่ะ โอ้ มันมีสองต้นนี่ อ้ามันมีสองต้นถึงว่าทำไมมันต้นใหญ่จังเลย มีสองต้นอยู่ด้วยกันนะคะ เราจะเอาไปกินกับข้าวปุ้นซาวค่ะทุกคน ผักงามๆเลย แล้วก็เราจะไปเก็บผักบุ้งอีก อ่า แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ อันนี้สวยๆนะ ก็จะเอาไปเหมือนกัน อืม กรอบๆ นี่คือผักที่เราไปเก็บมา เราจะไปกินกับข้าวปุ้นซาวนะคะ นี่กวางตุ้ง ตอนที่อยู่ในแปลงผักเราเราถ่ายไม่ได้เพราะว่ามันร้อนมากนะคะ
มีหลอดไหม
แล้วก็มีผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งแล้วก็มีหอมนะคะ นี่มีผักนี้ด้วย บวบ อ่า บวบงูเขาบอก บวบงูนะคะ นี่ค่ะ เราจะกินกับข้าวปุ้นซาวจ้า ผักสดๆเลย เก็บมาใหม่ๆเลย
เอากล่องนมมาด้วย มันไม่
ข้าวปุ้นแม่เหมียวก็จะเอาสองมือไปเลยนะคะ จัดหนักจัดเต็มสองมือไปเลย ใส่เยอะอร่อยนะคะ ชูรสค่ะ ใส่เยอะอร่อย
แม่กินอะไร
พริกค่ะ แม่กินข้าวปุ้นซาวพริกเผ็ดๆหอมๆเลยค่ะ และก็ต่อไป เราต้องใส่น้ำปลานะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตวางมือแป๊บหนึ่ง นี่ไง อู้
โอ้
เทน้ำปลาร้าใส่เลยค่ะ
พี่ครีมทำอะไรอะน่ากินจังอะ
อืม เลิศมาก น้ำปลาร้าสดกับต้มนะคะ เอามาใส่กันนะคะ
น้ำปลาร้า
เสร็จแล้วเราก็จะทำการสาวนะคะ นี่ซาวของแท้
รีมจะไปทำใหม่เร็วๆ
ปุ้นซาวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ข้าวปุ้นซาวมันต้องมีสีสัน ต้องมี เผ็ดเผ็ด
แต่ดูพี่สมาร์ท
ใส่พริกเยอะๆนิดนึง จะอร่อยมากค่ะ
พี่สมาร์ทจะดูได้ค่ะ ที่เหลือดูไม่ได้แล้วนะ
นี่ค่ะ เส้นเหนียวนุ่มนะ มันเป็นเส้นสดนะคะ เส้นสดเหนียวนุ่มมากๆนะคะ อืม อร่อย คนขึ้นมาให้มันเข้ากันนะคะ คนขึ้นมา อืม แซ่บเวอร์ค่ะ ชิมก่อน ถ้าไม่เผ็ดมาก เดี๋ยวเอาใส่อีกนะคะ แล้วก็นี่ก็คือผักของเรา กรอบๆเลยค่ะ กรอบแบบนี้เลย ผักสดๆนะคะ
ปวดเอวว่ามันนี่ถ้าแม่ไม่ลงกระเป๋า
อืม ชึบ อย่างนี้เลยค่ะ
กระเป๋าคือสิบ่มีเงินมีบาทคือจะบ่เอาไปตั้งไปเปิดโอ้ยบ่มีพอบาทอีหลี
อื ม
มันจะบ่มีสองบาท
อืม ครับ กวางตุ้งนะคะ
นอนเว็นจักเทื่อ
ยุบขอบปุ่นเจ้าเลยค่ะ
กินก็กินบ่ได้กินก็กินบ่น้อย พักผ่อนก็พักผ่อนได้น้อย
ยุบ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 
กินก็กินได้น้อย
อืม
กินก็บ่กิน กินก็น้อย ลุบเอาลุบเอา
แซ่บเวอร์ค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ